เมื่อพูดถึงศักยภาพของร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆหรือการต่อสู้ล้วนแล้วก็จะมีขีดจำกัดด้วยกันทั้งนั้นวันนี้จะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกระบวนท่าประตูด่านทั้งแปดหรือฮาชิมะทงโค ที่ว่าบุคคลผู้ใดได้ใช้แล้วก็จะก้าวข้ามขีดจำกัดในเรื่องของกระบวนท่าได้หลายเท่าเลยทีเดียว โดยทั่วไปความสามารถในการใช้ศักยภาพจะสามารถใช้ได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเนื่องจากเป็นวิธีสั่งการของสมองที่จะทำการปกป้องร่างกายเมื่อมีการออกแรงมากเกินไปแต่ถ้าหากมีการฝึกฝนอย่างหนัก จนสมองได้รับรู้การข้ามขีดจำกัดเหล่านั้น ที่เรียกว่าการเปิดประตูลมปราณเพื่อกำหนดการไหลเวียนจักระภายในร่างกาย แต่ละประตูที่เปิดออกก็จะได้รับการเข้าถึงจักระในร่างกายของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้ร่างกายได้รับความแข็งแกร่งและความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในการเรียนรู้ที่จะเปิดประตูทั้งแปดด่านถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับโลกนินจา ซึ่งจะเห็นได้จากสีหน้าของอาจารย์คาคาชิ ที่รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่อเขาเห็นว่าล็อกลีในตอนนั้นซึ่งมีอายุเพียง สิบสาม ปี ก็สามารถเปิดประตูได้ถึงด่านที่ห้าเลยทีเดียว เขายังแสดงอาการโกรธที่ไมโตะไกสอนสิ่งนี้ให้กับล็อกลีอีกด้วย เนื่องจากว่าวิชานี้มีความอันตรายเป็นอย่างมากจัดได้ว่าอยู่ในวิชาต้องห้ามเลยก็ว่าได้ เพราะในการเปิดประตูจะทำให้ผู้ใช้มีพลังมากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัวในระยะเวลาเพียงสั้นๆแต่จะแลกกับผลข้างเคียงต่อร่างกาย โดยอย่างน้อยที่สุดคือมีอาการเหนื่อยล้าซึ่งอาจจะทำให้เกิดช่องโหว่ในการต่อสู้และหากรุนแรงขึ้นมาอีกขั้นกล้ามเนื้อก็อาจมีการฉีกขาดและการแตกหักของกระดูกบางชิ้นส่วนแต่ก็ยังใช้วิชาของนินจาแพทย์ทำการรักษาได้ที่แย่ไปกว่านั้นเมื่อมีการเปิดประตูด่านที่แปดประตูด่านสุดท้ายของวิชานี้สิ่งที่แลกก็คือชีวิตของผู้ใช้ เนื่องจากเป็นผลกระทบให้ร่างกายของผู้ใช้ ไม่สามารถทนต่อการไหลเวียนของจักระจำนวนมหาศาลได้ เพราะเหตุนี้ไมโตไดจึงตั้งกฎขึ้นมาในการใช้ประตูด่านทั้งแปด คือใช้ในยามจำเป็นในการที่จะปกป้องสิ่งที่มีค่าพอเช่นสมาชิกในครอบครัวคนที่คุณรักหมู่บ้านหรือเพื่อนร่วมทีม ซึ่งในช่วงที่ล็อกลีปะทะกับกาอาระในการสอบจูนินรอบตัดตัว เหตุผลในการใช้คือเขาต้องการปกป้องวิถีนินจาของตัวเอง ประตูทั้งแปดด่านจะประกอบไปด้วยด่านที่หนึ่งไคมง ประตูแห่งการเปิดตั้งอยู่ในซีกซ้ายของสมอง เพื่อขจัดสิ่งกีดขวางทางด้านจิตใจของผู้ใช้ การเปิดประตูด่านนี้จะทำให้ผู้ใช้สามารถใช้กระบวนท่าบัวบานภายนอก ผลกระทบของประตูด่านที่หนึ่งจะส่งผลให้ร่างกายของผู้ใช้มีอาการเหนื่อยล้า ประตูด่านที่สองคิวมง ประตูแห่งการรักษา จะอยู่ทางซีกขวาของสมอง เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในด้านร่างกายของผู้ใช้ สิ่งนี้มีผลเพิ่มเติมในการเพิ่มพลังทางด้านร่างกายของผู้ใช้ซึ่งทำให้ร่างกายฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าได้อย่างรวดเร็ว ประตูด่านที่สามเซมง ประตูแห่งชีวิตจะอยู่บริเวณทางไขสันหลัง เมื่อเปิดประตูด่านนี้จะทำให้ผิวของผู้ใช้เป็นสีแดง และส่งผลให้รูม่านตาหดตัวลงจนหายไป ผมจะตั้งขึ้น เส้นเลือดปูดทั่วร่างกาย การเปิดประตูด่านนี้จะสามารถทำให้ผู้ใช้ใช้กระบวนท่าบัวบานย้อนกลับได้ ประตูที่สี่โชมง ประตูแห่งความเจ็บปวด ตั้งอยู่บนไขสันหลังไล่ลงมาจากเซมง การเปิดประตูด่านนี้จะทำให้ผู้ใช้เพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกขั้น เห็นได้จากล็อกลีที่ได้ใช้โชมงในการเพิ่มความเร็วในระหว่างที่เขาใช้บัวบานย้อนกลับ และส่งผลกระทบทำให้มีเลือดไหลออกมาจากจมูกของเขา ประตูด่านที่ห้าโทมง ประตูแห่งขีดจำกัด จะอยู่ในช่วงช่องท้อง เมื่อล็อกลีเปิดประตูนี้เป็นประตูสุดท้าย ในขณะที่เขาใช้ท่าบัวบานย้อนกลับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการโจมตี และส่งผลกระทบให้แขนขาของเขาหัก ประตูด่านที่หกเคมง ประตูแห่งการมองเห็น ตั้งอยู่ในช่วงกระเพาะอาหาร ประตูด่านนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถของผู้ใช้ทั้งหมด ผู้ใช้จะได้รับออร่าหรือการระเหยของเหงื่อ เป็นสีเขียวรอบลำตัว การเปิดประตูด่านนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้กระบวนท่ายุงทองแรกอรุณ จากหมัดของผู้ใช้ที่เร็วมาก จนเสียดสีกับอากาศ จนทำให้เกิดเปลวเพลิง ต่อมาประตูด่านที่เจ็ดเคียวมง ประตูแห่งความมหัศจรรย์ จะอยู่บริเวณท้องน้อย เมื่อผู้ใช้เปิดประตูด่านที่เจ็ดจะทำให้ร่างกายของเขาหลั่งเหงื่อและระเหยออกมาเป็นออร่าสีฟ้า จนบางครั้งทำให้คู่ต่อสู้เข้าใจผิดว่าเป็นจักระ การเปิดประตูด่านนี้จะสามารถทำให้ผู้ใช้ใช้กระบวนท่าพระยักษ์กลางที่ว่า ซึ่งเป็นหมัดที่สร้างแรงอัดอากาศสูง หลังจากเปิดประตูด่านนี้ เส้นใยกล้ามเนื้อของผู้ใช้จะฉีกตัวออกทำให้มีความเจ็บปวดอย่างมากถ้าหากมีใครสัมผัสตัว ประตูด่านสุดท้ายชิมง ประตูแห่งความตาย ตั้งอยู่ที่กลางหัวใจ ผู้ที่ใช้จะทำการใช้นิ้วหัวแม่มือ เจาะเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้าย เพื่อกำหนดจักระที่นั่น ในขณะที่ประตูด่านนี้เปิด หัวใจของผู้ใช้จะเต้นด้วยความเร็วสูง ทำให้พวกเขามีพลังมากกว่าเดิมได้ถึงร้อยเท่า ซึ่งจะมากกว่าคาเงะทุกคนที่เคยมีมาแม้แต่กระทั่งเทพเจ้าแห่งนินจาอย่างฮาชิรามะ ไอระเหยของเลือดจะถูกปลดปล่อยออกมาจากทุกรูขุมขน ทำให้เส้นขนของผู้ใช้มีลักษณะคล้ายกับเปลวไฟ สีแดงเพลิง การเปิดประตูด่านนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้กระบวนท่า ช้างราตรี และผีเสื้อราตรีได้ ประตูด่านที่แปดนี้จะทำให้ร่างกายของผู้ใช้ได้รับการเผาไหม้อย่างต่อเนื่องจากภายในสู่ภายนอก จึงส่งผลให้ร่างกายของผู้ใช้กลายเป็นเถ้าถ่านในเวลาต่อมา เรามาดูนินจาที่สามารถใช้กระบวนท่าด่านประตูทั้งแปดว่ามีใครกันบ้าง เริ่มจากไมโตะได เขาเรียนรู้ในการเปิดประตูทั้งแปดด่าน หลังจากการผ่านการฝึกฝนอบรมมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบ ปี ไมโตะไกลูกชายของเขาที่ได้รับการถ่ายทอดโดยตรงในการเปิดด่านประตูทั้งแปดโดยพ่อของเขา ต่อมาล็อกลี ลูกศิษย์คนสำคัญของอาจารย์ไก่ ได้รับการสอนการเปิดด่านประตูทั้งแปดในช่วงที่เป็นเกะนิน เขาสามารถเปิดได้ถึงประตูด่านที่ห้า และในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ เขาสามารถเปิดประตูด่านที่หกได้ และใน anime ภาคโบรุโตะ ล็อกลีมีความเชี่ยวชาญในการใช้ท่ากระบวนด่านทั้งแปดเป็นอย่างมาก ในบางทีเขาอาจจะเปิดได้ถึงประตูด่านที่แปดแล้วก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนลูกชายของเขาเมเทอร์ลี เขาสามารถเปิดประตูด่านแรกได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย คนต่อมาฮาตาเคะคาคาชิก็ดูเหมือนสามารถเปิดประตูด่านแรกได้ ที่เห็นได้จากการที่เขาใช้มือปีนป่ายหน้าผาได้ในมือเดียว และในตอนที่เขาใช้กระบวนท่าบัวบานภายนอก ในขณะที่เขาทดสอบความสามารถของซากุระกับนารูโตะ และยังมีชินโนะตัวละครในเดอะมูฟวี่ตอนศึกสายสัมพันธ์ที่เขาอ้างว่าเทคนิคการฟื้นฟูร่างกายของเขาที่ใช้จักราแห่งความมืดทำให้เขาสามารถเปิดประตูด่านทั้งแปดได้ โดยที่ร่างกายของเขาไม่ได้รับความเสียหายได้แต่อย่างใด และนี่ก็คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของด่านประตูทั้งแปดซึ่งเป็นกระบวนท่าลับต้องห้าม ซึ่งเป็นวิชาที่เป็นจุดขายของเหล่านินจาที่ไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องของคาถานินจา แต่จะมีพรสวรรค์ในเรื่องของไทจัตสึหรือกระบวนท่า ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่ได้ด้อยค่ากว่านินจาทั่วๆไป เพราะคนด้อยค่าก็สามารถเอาชนะอัจฉริยะได้โดยความมุมานะ หวังว่าวิดีโอนี้จะถูกใจสำหรับทุกๆคนที่รับชมอยู่ในขณะนี้ และทุกๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับด่านประตูทั้งแปดสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ก็ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปของเรา สวัสดีครับ